สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ในรอบแอบมาอีกแล้วพี่นะครับแอบมาเหมาถุงนะครับหนึ่งชุดเหมือนเดิมนะครับอยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับสโลแกนใหม่นะมาอีกแล้วพี่มาทั้งวันนะครับพี่จ๋าไม่เหงาเลยพี่มากันทั้งวันนะครับในชุดนี้นะก็เหมือนเดิมนะครับเหมาได้ปุ๊บผมเล่นเลยนะครับไม่มีดึงไม่มีข้ามวันนะครับจัดให้เลยดีกว่านะครับรับชมกันแบบสนุกสนุกแบบทั้งวันนะพี่นะครับลองดูสิพี่นะครับในชุดนี้ของเรานะครับทางช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับได้อะไรมานะครับช่วงเย็นพวกเอาพระมาส่งนะครับไม่ต้องห่วงนะพี่นะของทั้งวันจริงๆมาลองดูสิพี่ อีกหนึ่งถุงอ่ะดูดินะเนี่ยพี่ลองดูพระใหม่นะครับของเราไม่มีพระซ้ำครับพี่นะครับโหศูนย์รวมพระเครื่อง <laughs> นะครับนะนี่จะเป็นศูนย์รวมพระเครื่องแล้วเนี่ยนะครับมีอะไรก็ส่งมาให้ผมอย่างเดียวเลยดูดิเนี่ยมาอีกหนึ่งชุดนะครับผมก็จัดให้นะครับตามคำขอ มารายการแรก นะครับรายการแรกเป็นหลวงพ่อเชยดีกว่าพี่นะไปได้หลวงพ่อเชยมาดูดิเนี่ยพระแบบเขาเรียกว่าพระเบสิกดูง่ายนะครับพี่จ๋าหลวงพ่อเชยบางกระสอบนะครับพิมพ์แขนหักศอกเนี่ยพี่จ๋านะครับเดิมๆดูง่ายๆเลยพี่ดูผิวดิ นะครับเป็นเนื้อผงคุกรักนะหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบพี่ โอ้เป็นไงเป็นไงนะครับเป็นไงแอบมาของเรานะครับเขย่าใจนะครับเช่นเคยก็300 บาทนะครับผม300ราคาเดียวไปเลย นะครับลองดูแล้วกันชอบรายการไหนก็จัดมาพี่นะโทรหาผมได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญนะครับพี่ดูใส่ซองให้ผมเนี่ย <laughs> เหรียญโอ้โหเหรียญอยู่หน่อยซองเบ้อเร่อเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบพี่ดูรอยย่นเนี่ยความเขาเรียกอะไรความมีมิติของเหรียญนะครับพี่จ๋านี่ทอเล็กหรือทอใหญ่ดูตัวตอกเลยเห็นไหมตัวตอกตัวทอไหมเป็นตัวตอกครับพี่เห็นไหมนะครับเหรียญหลวงพ่อทบ คมกริบครับพี่18นะครับ18วัดโบสถ์โพทองนะครับหลวงพ่อทบครับพี่ ผมเพิ่งได้มาผมก็จัดให้พี่นะครับเนี่ยดูดิรอยปิ้นเห็นไหมรอยปิ้นของเหรียญนะครับ เอา300นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยนะครับราคาเดียวไปเลยนะครับไม่ต้องไปแยกราคาเดี๋ยวงงนะครับเดี๋ยวงงไอ้องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นพระแบบ ขออนุญาตใช้คำว่าเป็นพระอะไรเดียวพี่เป็นพระเนื้อดินนะ ด้านหลังมีรอยจานด้วย นี่ด้านหลังนะพี่นะมีร่องรอยในการจานด้วยสวยมากครับพี่องค์นี้ นี่พี่พระจริงๆก็คือพระแท้แหละนะครับเอาตอบต่อหน้าหลวงพ่อจริงๆคือพระแท้แหละพี่แต่บางทีแบบลึกบ้างอะไรบ้างนะครับรับบ้างนะครับแบบนี้พี่เพิ่งได้มาผมก็จัดให้เลยเอา300ต้องพี่ๆที่รู้ที่นะครับนะเพราะอาจจะมีความลึกลับหน่อยเนาะแบ่งปันกันไปพี่นะครับแบ่งปันพระแท้นะครับเอาไป300นะครับ300 บาทนะครับ พระแท้ไม่เท่าไหร่พี่พระแปลกนี่ดินะครับพระแปลกนี่ดิมันเป็นอะไรที่น่าศึกษาพี่เนี่ยไปเจออย่างเงี้ยเนี่ยนะครับอดใจไม่ไหวนะครับว้าววุ่นเลยดิเนี่ยดูดินะครับมีแล้วก็ธรรมดานี่ไปนั่งนะพี่นะนับนั่งอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนจะเป็นพานไหม เหมือนจะเป็นพานไหมอันนี้เป็นพระหล่อนะพี่นะหลวงพ่อเงิน นะครับปกติเราเจอแค่นั่งบนฐานใช่ไหมอันนี้นั่งอยู่ บนฐานนะประทับเป็นรูปทรงเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ บัวหรืออะไรสักอย่างนึงครับพี่นะครับนะหลวงพ่อเงินครับพี่ เนี่ยแล้วดูคราบที่เขาตั้งบูชาพี่ลองดูนะพระเราไม่ได้โกหกพี่ลองดูฝุ่นนะ เนี่ยเห็นไหมฝุ่นละอองเนี่ย พระเขาตั้งบูชาพี่ นะครับพระเขาตั้งไว้อะนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเอาลองดูแล้วกันนะพี่ๆท่านใดที่จะศึกษานะครับจะศึกษาหรือสะสมอะไรประเภทแบบเนาะของแปลกหายากนะครับก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้พี่รอยช่อเดิมนี่แห้งๆเก่าๆไม่มีเทใหม่ไม่มีต่อช่อใหม่ของเราแห้งจริงเก่าจริง เอาอีก300นะครับ300พี่นะครับไม่แรงไม่แรงนะครับไม่แรงแล้วก็องค์นี้พี่ดูความคมเนี่ยสวยมากสวยกิ๊บเลยนะครับเนื้อไหมเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยไหมวัดระฆังครับพี่ไหนพี่จ๋าวัดระฆังครับพี่นะครับแม่งมันก็สะใจนะเนื้อแบบนี้พี่นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับนี่ มาแบบนี้จัดให้ดินะครับดูดิค่าแป้งเห็นไหมค่าแป้งผมชอบก้อนมวลสารพี่นะครับจริงๆนะสมเด็จวัดระฆังนี่นะพี่นะเปรียบด้วยก้อนมวลสารเลยพี่ นะพระจะสวยไม่สวยพระจะเป็นแบบไหนคือมันอยู่ที่โซนเนื้อพี่นะบางท่านชอบโซนเนื้อแบบแน่นๆละเอียดละเอียดค่าแป้งเดิมๆบางท่านก็ชอบมวลสารจัดๆนะครับอย่างเช่นองค์นี้ครับพี่มวลสารจัดจ้านมากนะวัดระฆังครับพี่พิมพ์ใหญ่ จัดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะครับพี่ดูค่าแป้งด้านหลังเนี่ยแล้วดูเม็ดมวลสารเนี่ย เห็นไหมนะครับเม็ดเป็นเม็ดอ่ะนะครับพี่จ๋านี่วัดระฆังนะครับเม็ดเป็นเม็ดจ้ะพี่จ๋านะครับราคานี้นะ310 บาทนะครับมีเศษซะหน่อยจะได้รู้เป็นองค์นี้พี่นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ค่าแป้งเดิมๆสวยๆเลยพี่310 บาทนะครับ310นะครับ310 บาทนะครับ310 บาทก็ต่อเนื่องสิพี่นะครับโอ้โหนี่พี่เอ้ยนะครับเตารีดเล็กนะครับพี่จ๋าอาบาเช่ นะครับพี่อาบาเช่นะครับเตารีดเล็กเนื้อออกแบบว่าดูเนื้อเดี๋ยเห็นไหมเนื้อออกสภาพผ่านการใช้งานอย่างชัดเจนครับพี่นะครับอาบาเช่อาจจะหล่อสวยบ้างไม่สวยบ้างครับพี่มีความเป็นไปได้นะครับพระหล่อโบราณนะครับพระหล่อโบราณหล่อสวยก็แพงหล่อไม่สวยก็อย่างว่าแหละพี่พุทธคุณเท่ากันนะครับพี่จ๋าพุทธคุณเท่ากันครับพี่นะครับองค์นี้นะครับเตารีดเล็กครับพี่อาบาเช่300 บาทนะครับไม่มีแบ่งแยกราคานะครับเตารีดเล็กนะ นี่ดูราคาดิพี่นะครับเราหวานเจี๊ยบนะครับหวานเจี๊ยบนะครับไปต่อไปต่อนะครับไปต่อครับพี่นะครับนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่เจอแล้วนะครับอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือก นี่ไงพี่รูปหล่อ นะครับรูปหล่อ หลวงปู่เผือก พระสวยมากเห็นไหม นี่พระสวยมากพระได้เดิมด้วยนี่รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นี่ครับพี่จ๋าหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนี่ฟังเสียงกิ่งเพิ่งได้มาเลยพี่ผิวเดิมมาก300นะครับ300ราคาเดียวนะครับราคาเดียวแล้วก็องค์นี้พี่องค์นี้ใช่ปู่โต๊ะไหมเนี่ยนะครับพี่จ๋าพี่ลองดูนะเป็นพิมพ์พระ จริงๆเป็นพิมพ์พระคงนะแล้วเป็นโซนเนื้อขาว นะครับพี่เป็นพิมพ์พระคงโซนเนื้อขาวนะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับอันนี้ก็น่าพิจารณาครับพี่นะครับน่าพิจารณาครับพี่นะเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นพิมพ์พระคงเนื้อขาวนะครับอาจจะเป็น13พิมพ์หลักของท่านนะครับลองดูแล้วกันใครเชี่ยวชาญใครเป็นนะครับพระไม่เก๊อยู่แล้วนะครับพระไม่เก๊อยู่แล้วพี่นะครับใครเชี่ยวชาญหรือใครเป็นจัดไปแล้วกัน300 บาทนะครับเนี่ยนะครับผมบอกแล้วพระผมนี่พี่นะบอกคำเดียวเลยปักเลยพี่เอ้ยนะครับเอาเรื่องแล้วก็องค์นี้พี่ องค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อออกโซนกระเบื้องโซนเนื้อแกร่งดูดิเนี่ยเห็นไหมเนื้อออกโซนกระเบื้องพี่นะครับกระเบื้องที่แบบใสๆกระเบื้องลายหินอ่อนเห็นไหมเนื้อก็จะมีความใสนะครับเกศสะบัดผิวนะครับพระคมอกกระบอกเห็นไหมอกเขาจะตรงตั้งฉากตรงลงมาอกกระบอก พระสวยนะครับฟอร์มพระเดิมมากเนี่ย ตัวตัดชัดเจนนะครับรอยสับตอกชัดเจน ด้านหลัง องค์นี้จะมีคราบหน่อยนะครับพี่จ๋าองค์นี้จะมีคราบแบบว่าเขาเรียกคราบเก็บนะครับคราบเก็บศึกษาคราบเก็บสะสมครับพี่นะครับก็คือว่าเป็นคราบเก่าแล้วกันเนาะใช้คำนี้เลยพี่นะเป็นคราบเก่าแล้วกระดานบางๆนะเห็นไหมกระดานแผ่วๆเอา320 บาท นะครับนี่ครับพี่เรียกว่าเนื้อแก่ปูนปลาหอยเนื้อจะแกร่งเนื้อจะแกร่งใสนะครับ320 บาทนะครับเพราะว่ากลัวจะแบบราคามันจะซ้ำกันเนาะนะครับเดี๋ยวบางท่านอธิบายไม่ถูกนะครับราคาจะซ้ำกันในอย่างเหรียญนี่เนี่ยอันนี้เหรียญพระจันทร์ฟั่นหันข้างนะเหรียญพิมพ์นี้ผมไม่เคยเจอน่าจะเป็นเหรียญแรก เนี่ยพี่ลองดูเหรียญดินะครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญแรกนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นเนี่ย นะครับเป็นเหรียญหันข้างโอ้โหผิวแบบเขาเรียกออกม่วงนะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะผิวออกม่วงครับพี่นะครับข้างเกลียวเชือก ผิวพันหิ่งๆเลยพี่นะครับด้านหลังจะเป็นยันน่ะนะครับพี่ด้านหลังเหรียญจะเป็นยัน เอางี้แล้วกันพี่300นะครับให้ผู้ที่ศึกษาและสะสมนะครับเอา300 บาทนะครับราคาเดียวกันนะครับไม่ได้แบ่งแยกราคานะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเนื้อว่านแบบว่าน97นะแล้วดูคราบเนี่ยดูการใช้เนี่ยอันนี้เป็นข้างขีดนะครับหัวท่านจะเป็นหัวขีดเห็นไหม นี่ครับพี่น้ำเนื้อว่านนะคือแบบคราบน้ำว่านแบบขึ้นมาเป็นจ้ำเป็นเม็ดเลยพี่บัวนี่เป็นเล็บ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 เลยนะ เนี่ยพี่พระมาเดิมๆเลย เห็นไหมพระมาเดิมๆเลยพี่นะหลวงปู่ทวดพี่นะข้างเขาเรียกพิมพ์หัวขีดนะพี่จ๋าพิมพ์หัวขีดเอา300นี่หลวงปู่ทวดดูหน้าตาเดี๋ยวมาโอ้น้ำว่านขึ้นมาเดิมๆพี่300 บาท นะครับน้ำว่านมาเดิมๆแบบนี้ไม่จัดได้ไงนะพี่ใช่ไหมนะครับไม่จัดได้ไงนะพี่แล้วก็องค์นี้เป็นประทุมมาศนะครับเป็นเนื้อชินครับพี่นะครับประทุมมาศเห็นไหมคล้ายๆพิมพ์รัศมีแฉกๆนะครับพิมพ์คล้ายๆประทุมมาศแต่อาจจะมีร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้มาก่อนนะครับพระชุดนี้ก็อย่างว่าแหละพี่นะอาจจะมีช้ำมาบ้างนะครับช้ำมาบ้างแต่อย่างว่าแหละพี่ดูง่ายอ่ะนะครับเน้นดูง่ายไว้ก่อนครับพี่นะเผื่อท่านใดอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะ นะครับเอา300แล้วกันพี่ปทุมมาศนะครับพี่จ๋าประทุมมาศนะครับเนื้อชินนะพี่นะเอา300 บาทนะครับประทุมมาศนะครับประทุมมาศแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น กุนะพี่นะกุดอนบรานนะครับนี่ครับพี่นะครับเป็นพระเนื้อดินที่แบบแท้แลดูง่ายเห็นไหม นะครับสุโขทัยจ๋านะครับนางกูดอนลานนะครับนี่เป็นไงเนี่ยเอาแบบชัดๆเอาแบบใช่ๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก็ได้ดอนลานจริงๆนะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูแป๊บสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูกูดอนลาน นะครับพี่จ๋าองค์นี้แบบมีหลักฐานข้อมูลยืนยันอันชัดเจนนะครับนี่ครับพี่ นะครับนางพญากูดอนลานเนื้อดินเผาสุโขทัยเนี่ยเห็นไหมฐานมันจะเป็นขีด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 ลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฐานเนี่ยมีลงในหนังสือนะนะครับพี่จ๋านี่ในหนังสือมีครับพี่นะครับพี่จ๋าในหนังสือมีครับพี่ นะครับเอา300 บาทนะครับเพิ่งได้มาเลยนะครับเพิ่งได้มาเลยพี่เอาไป300แล้วพระดูง่ายพระแท้ดูง่ายไม่จัดเลยพี่300 ใส่ซองไว้ให้ เนี่ยใส่ซองไว้ให้นะครับเผื่อท่านใดอยากได้บูชานะครับ เราก็แบ่งปันกันนะครับแล้วก็รูปนะครับสำหรับบานนี้เป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่ นะครับพี่จ๋ารูปหลวงพ่อเงินนะหลังหลวงพ่อพิษครับพี่นะพ่อพิษพิจิตรครับพี่นะครับนี่ไงพ่อพิษตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนี่ไง นะครับนี่เป็นรูปท่านครับพี่นะหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพิษนะ มาพร้อมกับกรอบสแตนเลสพร้อมแขวนพร้อมใช้พร้อมอาราธนาบูชาพุทธคุณครับพี่300 บาท นะครับเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อจงครับพี่รูปทรงหยดน้ำดูผิวพรรณดูความแห้งเนี่ย เห็นไหมดูผิวพรรณดูความแห้งดูความเก่านะครับและเป็นธรรมชาติ นี่หลังยันโอ้โหไงดูดิดูเส้นขนแมววิ่งเนี่ย นี่ต้องเอียงให้ดูนะต้องเอียงให้ดูช้าๆชัดๆนะครับพี่จ๋าช้าๆชัดๆจัดไป300นะครับเบาๆนะครับไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับพี่ดูกระแสเนื้อเขาเนี่ยนะครับรอยแขวนรอยใช้อาจจะมีมาบ้างนะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้อาจจะมีมาบ้างครับพี่ นี่คือหลวงพ่อทานะ ดูโซนเนื้อดิ นะครับพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย เป็นไงเนื้อจะแห้งนะครับเนื้อจะแห้งนะครับมีหลุมกวดนะต้องมีนะหลุมกวดดูเนี่ย เนี่ยหลุมกวดเนี่ยฝั่งนี้ยังเห็นอยู่เลยเนี่ย เม็ดกวดที่ฝังไว้ในเนื้อพระเนี่ย นะครับเอา300นะครับหล่อหลวงพ่อทา300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม แล้วความเก่าแบบเนี้ยพี่นะครับเนี่ยจะพลาดยังไงแล้วพี่ดูดินิยมองค์นี้พี่นะน่าจะเป็นนิยม A ไม่มีมือรองครับพี่เนี่ยดูดิ ดูความเก่าดิเนี่ยพระบ้านๆเนี่ยพี่นิยม A เนี่ย คือแบบพระอาจจะมีร่องรอยการใช้ช้ำมาบ้างนะเพราะว่าพระแบบว่าบางทีพระแขวนพระใช้พระอรัตนาพุทธคุณนะพี่นะครับก็อาจจะมีใช้มาบ้างนี่รอยช่อไหมช่อจะไม่กลมช่อจะเป็นรอยบิดๆนะครับช่อจะไม่กลมครับพี่300 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะ นะครับนิยมเอาไป300นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์มีหูแบบลายๆนะเห็นไหมข้างนี้เนี่ยโอ้โหได้เป็นเนื้อแบบอกกระบอกแล้วดูเนื้อเนี่ยนะครับเนื้อนี่แบบว่าโซนเนื้อแบบคือโซนเนื้อแบบชัดเจนนะพี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวขุ่นนะครับเป็นโซนเนื้อที่ชัดเจนพระบางไม่หนา นะครับเป็นโซนเนื้อที่ชัดเจนพระบางไม่หนาแล้วพี่ดูเนื้อแล้วกันนะครับเหมือนจะเป็นเม็ดดำเห็นไหมด้านหลังนี่ชัดเจนมากๆนะครับเนื้อสวยองค์นี้ใช้คำว่าสวยเลยพี่นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับได้ความสวย องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานเลยนะครับนี่ดูความงามเขานี่นะครับนะโอ้โหพี่ความอ่อนช้อยความงดงาม350 บาทนะครับ350ครับพี่นะครับสมเด็จวัดระฆังนะเอาไป350 บาทนะครับ350 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับจัดว่าเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งอยู่ในกรอบน่าจะเป็นกรุใหม่นะครับคาบกรุเขาจะหนาแน่นหน่อยนะครับน่าจะเป็นกรุใหม่ครับพี่นะครับอยู่ในกรอบที่เขาแขวนที่เขาใช้ดูคราบเหือคราบไคลที่ไหลย้อยนะครับพี่คราบเหือคราบไคลที่ไหลย้อยครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหมกรุใหม่ กูใหม่เป็นกูที่ชัดเจนอยู่แล้วพี่ดูด้านหลังเนี่ยนะครับคาบแบบปึ๊กปักเลย คาบแบบปึ๊กปักเลยพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะ300 บาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบ นะครับพี่ๆบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่อยู่ในกรอบ300 บาท นะครับ300 บาทต่อเนื่องด้วยวัดเกตดิพี่นะครับไปได้วัดเกตดูความเก่าเอาแล้วกันนะครับความเก่าพี่ๆน่าจะพอประเมินได้นะครับเก่าจริงๆเก่าแบบไม่ต้องไปแอบเลยนะครับองค์นี้นะพี่ดูความเก่าเนี่ยนะครับเก่าแบบไม่ต้องแอบเลยพี่พระบ้านๆได้เดิมๆแบบเนี้ยนะครับพี่ดูเนื้อดูคราบดูคราบหยักใยเนี่ยนะครับหยักใยยังขึ้นอยู่เลยพี่นะครับเดิมไม่เดิมอ่ะนะครับการันตีด้วยคราบหยักใยนะครับนะโอ้โหพระนี้สุดๆจริงๆนะครับสำหรับวัดเกตนะเก่าเก่ามากนะครับดูด้านหลังเนี่ย คือถ้าเนื้อแบบนี้นะพี่นะโซนเนื้อแบบนี้คือเป็นโซนเนื้อที่มีความเข้มขลังนะครับผมชอบนะคือมันมีเหมือนมีเรื่องเล่าเหมือนมีความแบบความเข้มขลังอะพี่ดูในวัดเกตอะ7ชั้นนิยมด้วย เอาไป300นะครับเดี๋ยวค่อยใส่ซองที่หลัง300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆอะเป็นหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับอยู่ในเลี่ยมพี่ก็ดูเขาเลี่ยมไว้ดินะพี่จ๋าพี่ลองดูเขาเลี่ยมไว้ดินะครับหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะ นะครับพี่ดูการเลี่ยมของเขาดิเป็นเหรียญเสมาครับพี่นะครับความสวยแล้วความแห้งๆหิ่งๆเดิมๆนะครับความสวยความแห้งๆหิ่งๆเดิมๆเจาะปิ้นแบบธรรมชาตินะครับจัดไปในราคาเบาๆครับพี่ในช่วงแอบมาของเรานะครับจัดให้เอาไป300นะครับโหราคานี้นะพี่นะหาไม่เจอไม่มีแล้วนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าพระพิมพ์อะไรเป็นของพระครูสุพจน์หรือจะเป็นของ ที่ไหนอะพี่นะลองดูนะเป็นพิมพ์แบบนี้พี่ดูบ้านนี้เก็บเนี่ย แล้วเนื้อคือจริงๆก็คือพระแท้แหละแต่บางทีผมก็ไม่รู้นะพี่นะบางทีความรู้ผมมันน้อยนิดเนี่ยพี่เนี่ยอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมดูพิมพ์เลย นะครับคือเนื้อพี่ก็น่าจะมองแล้วว่าความมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแค่เนื้อนี่พี่ก็น่าจะมองออกแล้วพี่ถึงความชัดเจนนะ ผมเชื่อว่าหลายท่านต้องรู้ นะครับผมตีพระครูสุพจน์ไปก่อนแล้วกันนะครับบอกผมแบบนี้นะว่าเป็นสมเด็จพระครูสุพจน์ นะครับเพราะว่าจะเป็นหลวงพ่ออื่นก็ต้องขอนะอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพราะว่า เอาเป็นว่าแค่พระครูสุพจน์แล้วกันเนาะเอาไป300นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ก็ได้สวยอีกอะนะครับพี่ดูเนี่ยนะครับสายพิจิตรครับพี่นะครับเหรียญหล่อนะครับพี่ดูเนี่ย เหรียญหล่อเนี่ยนะครับเนื้อกลับสำริดเลยนะครับพี่จ๋าเนื้อเนี่ยจะออกสำริดเลยนะครับเป็นไงพิมพ์เท่าปู่สุขนะครับดูเนื้อเนี่ยเดี๋ยวค้างไว้ดูเนื้อนะครับดูความเก่าดูความแห้ง300 บาทนะครับเนี่ยพระพิจิตร300 บาทนะครับพิจิตร300นะครับ ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เส้นได้นี่คือเส้นได้บางขุนพรหมนะ นะครับพี่จ๋านี่เส้นได้ใหญ่นะครับพี่จ๋าในกรุเก่าเนี่ยเส้นได้ใหญ่นี่ชัดๆครับพี่นี่ดูวงแขนดูฐาน ดูวงแขนดูฐานเส้นได้ใหญ่นะครับบางขุนพรหมกรุเก่า จัดไปในราคา360 บาทนะครับอันนี้ ผมตั้งเป็นเศษไว้เฉยพี่นะครับเส้นได้นะครับบางขุนพรหมนะ360แล้วผมปัดเศษออกให้นะครับใครปิดผมปัดเศษอยู่แล้วพี่นะครับเนื้อเขาชัดเจนเนื้อเขาเป็นธรรมชาติครับพี่นะครับ360 บาทนะครับใส่ซองได้เขียนราคาเลยนะครับกรุเก่าก็พี่บางขุนพรหมนะพิมพ์เส้นได้ใหญ่ นะครับ360นะครับ360แล้วก็นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาพี่นะครับโอ้โหขี้ตาตรงนี้ก็บอกคำเดียวเลยมา5ชายครับพี่ นะครับพิมพ์ขี้ตา5ชายพี่ดูหน้าดูตานะครับดูเม็ดขี้ตาเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะเห็นไหมนี่ดูจีวรเนี่ย นับจีวรเป็นเส้น นะครับเป็นเส้นเรียวนะครับพี่ๆจ๋าจีวรเป็นเส้นเรียวครับพี่นะครับพระได้สวยเนี่ยดูก้นเนี่ยก้นเป็นเม็ดสาคูเลยรอยเดือดเนี่ยนะครับไม่มีช่อมีแต่รอยเดือดนะครับพี่ๆไม่มีช่อนะครับมีแต่รอยเดือด จัดไปพี่300นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้พี่รายการสุดท้ายและท้ายสุดนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์เจดีย์กรุเก่านะครับพี่ๆจ๋าบางขุนพรหมครับพี่นี่ครับพี่คาบการลงกู่ชัดเจนนะครับและเป็นกู่เก่านะบางขุนพรหมพิมพ์เจดี ครับพี่นะครับกรุเก่าโอ้โหเก่าเก่าไม่เก่าพี่อยากย้ายขึ้น นะครับโอ้โหเก่าไม่เก่าอยากย้ายขึ้นนะพี่นะครับพระได้ฟอร์มแบบก็ได้ฟอร์มพระธรรมชาติดีพี่ นะครับองค์สุดท้ายของเรานะ380 บาทนะครับบางขุนพรหมพิมพ์เจดีย์กรุเก่านะครับเนี่ยบางขุนพรหมครับพี่นะครับคาบแบบชัดๆเลยพี่เอ้ยนะครับสวยงามจริง380นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน่าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ